ครับและต่อไปนะครับมาถึงรางวัลที่เป็นที่สุดของดาราหนุ่มหล่อระดับพระเอกนะครับที่มีผลงานละครโดดเด่น
ค่ะ
นั่นก็คือรางวัลดารานำชายสาขาละครที่สุดแห่งปีครับ
อืม
ดาราเดลี่ The Great Award 2016 มีผู้ที่ผ่านเข้ารอบ 5 อันดับสุดท้ายดังนี้ครับ
รางวัลดารานำชาย สาขาละครที่สุดแห่งปี 2016 มีรายชื่อผู้เข้าชิงดังต่อไปนี้ เจมมาจากเพียงชายคนนี้ไม่ใช่ผู้วิเศษ
ไม่มีใครอะเข้าใจแม่มึงดีเชื่อกู
สถานีวิทยุโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง 3
เดี๋ยวผมจะใส่ต้นแขนเลยนะว่าคนเนี้ยของนุช
นวัฒน์กุลรัตนรักษ์จากพิศวาสสถานีโทรทัศน์ช่องวัน
เขาอาจจะผิด ชีวิตไม่เคยอธิบาย แต่ว่าเขาไม่เคยจะไม่รักเราเลย
จิรายุตั้งศรีสุข จากปดิวรดา สถานีวิทยุโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง 3 ไม้ภัทรเดชจากโนรา
ทำไมถึงต้องรอนั่นรอนี่
เห็นเงินปึกนี้
สถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่อง 7 ชอนจินดาโชติจากปีกทอง
พี่ช้างจะลากขึ้นไปสวรรค์ชั้นไหนก็ได้
สถานีโทรทัศน์ GMM 25
ได้สิถ้าเราช่วยกัน
ค่ะขอเรียนเชิญคุณสมเกียรตินนทิสกุล ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทดาราเดลี่จำกัดให้เกียรติขึ้นมอบรางวัลบนเวทีค่ะ
ครับพร้อมด้วยคุณเนส นิศาชล สิวไทยสงฆ์ AF9 นะครับและน้องเชอรีน ณัฐจารีหรเวชกุลนะครับเดอะสตาร์9เป็นผู้เชิญรางวัลครับ
ค่ะรางวัลดารานำชายสาขาละครที่สุดแห่งปีดาราเดลี่ The Great Award 2016 ได้แก่
คุณเจมมานะครับจากละครเพียงชายคนนี้ไม่ใช่ผู้วิเศษครับ ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ เสียงกรี๊ดล้นหลาม ครับ ครับขอเรียนเชิญกล่าวแสดงความรู้สึกสักเล็กน้อยครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่เต๋อครับก็
สวัสดีครับ
ค่ะ
อยากจะขอบคุณดาราเดลี่นะครับ แล้วก็ขอบคุณสำหรับแฟนละครทุกๆคนที่โหวตให้ละครเรื่องเพียงชายคนนี้ไม่ใช่ผู้วิเศษนะครับ ขอบคุณช่อง 3 ครับ แล้วก็ ขอบคุณพี่แอนทองประสม แล้วก็พี่โอกฤษดาครับที่ช่วยกันสร้างคุณหมอสัตวรรษขึ้นมาครับ สุดท้ายก็คงต้องบอกว่ารางวัลชิ้นนี้จะเป็นเครื่องเตือนใจให้ผมตั้งใจทำงานต่อไปครับ ขอบคุณครับ
ค่ะยินดีด้วยมากๆเลยนะคะแล้วก็ขอขอบคุณคุณสมเกียรตินนทิสกุลรวมถึงคุณเนตรนิสาชนสิวไทยสงฆ์และคุณชรินทร์ณจารีหรเวชกุลด้วยค่ะ
ยินดีด้วยครับ ครับผมพระนางผ่านไปแล้วครับ